สวัสดีจ้า วันนี้อากาศแดดดีมากเลย แดดดี บรรยากาศดีมาก summer สุดท้าย ไอซ์แลนด์จ้า ใน country ไอซ์แลนด์ เมฆสวยมากเลย บรรยากาศสวยมากนะคะวันนี้ สวัสดีทุกคน สวัสดีจ้า ขออนุญาตปิดลำโพงก่อนนะคะ ลมแรง เอ้ย แดดดีทำไมลมแรงจังเลย ที่สวีเดนมีแดดไหมจ้า ไอซ์แลนด์มีแต่ภูเขานะคะ ใครนอกเข้ามาเนี่ย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อัมพรด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ เข้ามารับชมนะจ๊ะ Welcome to Iceland ดินแดนแห่งความหนาว ดินแดนแห่งภูเขานะคะ โอ้ ลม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  สวัสดีค่ะฐานปณี ลมแรงมากเลยปิดไมโครโฟน <laughs> มีทั้งลมมีแดดดีมากเลยแดดดีบรรยากาศวิวทิวทัศน์สวยมากแต่ลมแรงนะคะ คุณอัมพรสวัสดีจ้าฐานปณีสวัสดีนะคะยินดีเข้าสู่บ้านอัมพรiceland Channel จ้า บรรยากาศสวยงามมากเลยวิวทิวทัศน์สวยสวยจริงเลยนะไอซ์แลนด์ เมฆสวยมากเลยนะคะตอนนี้เวลา 4:19 น.จ้า ขอบคุณนะคะฐานปณีขอบคุณมากที่แวะมาให้กำลังใจจ้า ยังไม่นอนเลยค่ะ ขอปิดไมค์นะคะเพราะลมแรง วิวสวยบรรยากาศดีมากเลย ธนาพรสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ บรรยากาศวิวทิวทัศน์สวยมากพี่ธนาพร แต่ลมแรงจ้า ลมแรงที่ไอซ์แลนด์ จะเข้าหน้าหนาวแล้ว <laughs> จะเข้าหน้าหนาวแล้ว อากาศ แดดสวยงามมากวิวทิวทัศน์สวย เสียอย่างเดียวลมนะคะลม พัดปึ้งตึง นกเอี้ยงพาลุยลมคงเย็นน่าดูเลย <laughs> ลมเย็นมากจ้า ลมเย็นจนหนาวเลยน้องนกเอี้ยง ธนาพร นกเอี้ยงเอี้ยงสวัสดีจ้าธนาพรบรรยากาศดีมากเลยลมแรง ใช่ใช่ธนาพรลมแรงมากค่ะ ลมนี้สุดยอดเลยนะไอซ์แลนด์เนี่ยลม วิวพัดเลยนะเนี่ย มีแต่ได้ยินเสียงรถเสียง ด้วย <laughs> เสียงรถเสียงอะไรวิ่งนะคะ นกเอี้ยงสวัสดีค่ะพี่ฐานปณีจับไม้จับมือนะคะนกเอี้ยงธนาพรก็ชอบบรรยากาศแบบนี้ <laughs> ชอบบรรยากาศแบบนี้แหละจ้า บรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ นกเอี้ยง สตาพร นึกถึง ท้องนา ยามเย็นนึกท้องนายามเย็น สถานปณีว่าคุณนกเอี้ยงสวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะนกเอี้ยงขอบคุณมากค่ะ ลมแรงขอปิดไมค์ ทางนู้นมีรถวิ่งนะคะธนาพรสู้จูจ้าขอบคุณนะคะธนาพรพี่ฐานปณี จากนกเอี้ยงพาลุยนะคะ เอา20 นาทีพอ ลมแรงค่ะลมแรงมากเลยจ้า มารอเพื่อนรับ ลุงคำล่าอ้ายลุงจุงกะจุงกะพี่อัมพร <laughs> ลุงคำล่ายังไม่นอนเหรอ <laughs> มาเที่ยวไกลเลยนะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะลุงคำล่า ไม่ได้เจอกันนานเลยคิดถึงคิดถึงคิดถึงนะลุงคำล่า สวัสดีจ้าจุงกะจุงกะ <laughs> ธนาพรบอกจุงกะจุงกะ อ้าวคิมจอมคิมยังแจ้ง บังเลยนะยาย <laughs> กลางแจ้ง <laughs> จุงกะเลยคิมคิมจุงกะ จุงกะพี่จุงกะจ้าคิมอ้าว น้องคิมน้องคิมคิดถึงนะไม่ได้ไปเยี่ยมเลย พี่รัตนาพรสวัสดีค่ะ รัตนาพรบอกว่า คุณคิมสวัสดีค่ะ น้องคิมน้องเปิดเพลงอยู่บ่น้องคิมเอ้ย ขอบคุณนะคะที่แวะมาให้นะน้องคิม จ้าพรว่าคุณรัตนาพรสวัสดีค่ะลุงคำลารัตนาพรสวัสดีครับ น้องคิมสวัสดีนะคะคุณธนาพร นกเอี้ยงหัวใจกดๆมานะคะพี่รัตนาพรบอกคุณธนาพรสวัสดีค่ะน้องคิมบอกว่าลุงคำล่าจุงก้า ลุงคำล่าจุงก้าจุงก้า อีก2 นาทีเราลงไหลแล้วนะคะขึ้นแย่20นะจ๊ะเดี๋ยวเพื่อนจะมาแล้ว นกเอี้ยงทักทายน้องคิมคุณคิมสวัสดีค่ะธนาพรบอกว่าสวัสดีลุงคำล่านะคะจุงกะจุงกะ ลุงคำล่าคิดถึงพี่อัมพรจ้าคิดถึงเช่นกันเลยไม่ได้ไปเยี่ยมเลย <laughs> ทำงานเลยไม่ได้ไปเยี่ยมเลยว่าจะไปดูย้อนหลังให้นะจ๊ะ ไปดูคลิปให้ย้อนหลังนะคะลุงคำล่า มารีสวัสดีค่ะ น้องคิมบอกว่าสวัสดีนะคะคุณนกเอี้ยงคิมบอกคุณนกเอี้ยงสวัสดีไหว้ๆนะคะธนาพรบอกว่าสวัสดีนะคะคุณมารี ลุงกำล่าบอกว่า ห่างเหิน นานเลย <laughs> ใช่ ช่วงนี้ทำงานก็เลยห่างเหินเลยลุงคำล่า นกเอี้ยง หัวใจกอดๆมานะคิมสวัสดีนะคะคุณมารีทักทายกันนะคะคุณมารีก็บอกว่า หาค่ะคุณรัตนาพร นกเอี้ยงคุณมารีสวัสดีค่ะคุณมารีก็ได้หัวใจพลังบวกรัตนาพรนะคะ จับไม้จับมือกันนะคะวิวทิวทัศน์โอ้ยข้างนอกก็รถวิ่งนะคะฝั่งโน้นรถวิ่ง ธนาพรนกนกไปกดเหมือนเดิมนะ นกเอี้ยงเออพาลุยพี่ยังไม่ได้ไปหาเลยนกเอี้ยง ขอบคุณนะคะ น้องนกเอี้ยงจ๋าขอบคุณนะพี่ธนาพร ขอบคุณน้องคิม ขอบคุณมารีนะคะ ขอบคุณลุงคำล่าจ้าขอบคุณพี่ฐานปณีนะคะ ขอบคุณพี่ธนาพรน้องนกเอี้ยงนะคะ1 นาทีอัมพรขออนุญาตลงไลฟ์แล้วค่ะ คิดถึงทุกคนเลยนะคะของนกเอี้ยงคิดถึงมากนะน้องคิม เดี๋ยวไป ว่างๆเดี๋ยวแวะไปหานะคะ ทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจอัมพรจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ ลุงกำล่า นอนกดครับ จ้านอนหลับฝันดีนะคะ ลุงกำล่า ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ครับพี่จ้า เดี๋ยวแวะไปเที่ยวหานะคะ ไปคุยพูดคุยด้วยจ้า <laughs> น้องคิม ไม่เจอบ่าวหมอนแล้วเป็นปีแล้วเนี่ยบ่าวหมอนไม่เห็นเลยนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจทุก love ทุกไลค์ทุก ที่เป็นเพื่อนด้วยกันมานะคะ ตอนขึ้น เก็บหลักกิโลคิดถึงทุกคนเลยนะคะ คิดถึงคิดถึงจ้า นอนหลับฝันดีนะคะ bye bye ขอบคุณนะคะลุงกำล่า ขอบคุณน้องคิม ขอบคุณธนาพร ขอบคุณนกเอี้ยง ขอบคุณพี่ฐานปณี ขอบคุณมารี ขอบคุณพี่รัตนาพรนะคะ ขอบคุณธนาพรนะคะ คุณน้องคิม bye bye จ้า bye bye ทุกคน bye bye นอนหลับฝันดีนะคะ เจอกันใหม่จ้า bye bye